พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง พระเจ้าทรงออกห่างจากความชั่วร้าย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของเราทั้งหลายก่อนที่จะศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกันในวันนี้นะครับ ผมจะขอนำพระธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่139ตั้งแต่ข้อ7เป็นต้นไปจนถึงข้อที่12มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังนะครับซึ่งมีใจความว่า ข้าพระองค์จะไปไหนให้พ้นพระวิญญาณของพระองค์ได้ หรือข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ ถ้าข้าพระองค์ขึ้นไปยังสวรรค์พระองค์ก็สถิตที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะทำที่นอนไว้ในแดนคนตายพระองค์ทรงอยู่ที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะบินไปไกลถึงที่ตะวันออกหรือถ้าข้าพระองค์อาศัยอยู่สุดขอบทะเลตะวันตก แม้ที่นั่นพระหัตถ์ของพระองค์จะจูงข้าพระองค์และพระหัตถ์ขวาของพระองค์จะฉวยข้าพระองค์ไว้ ถ้าข้าพระองค์จะว่าความมืดจะบังข้าไว้แน่ทีเดียวและความสว่างรอบข้าจะเป็นกลางคืน สำหรับพระองค์แม้ความมืดก็ไม่มืดกลางคืนก็สว่างอย่างกลางวัน ความมืดเป็นอย่างความสว่าง คุณผู้ฟังครับในบทเตรียมจิตใจของเราในวันนี้นะครับที่ผมได้อ่านผ่านไปนั้นเราจะมีความรู้สึกอย่างไรถ้าหากว่าเรารู้ว่าพระเจ้าได้ทอดทิ้งเราว่าพระเจ้าไม่ได้อยู่กับเราเหมือนในพระธรรมสดุดีที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราคงจะมีความรู้สึกสิ้นหวังและหวาดกลัวมากเลยใช่ไหมครับแต่ขอบคุณพระเจ้าจากพระคำของพระเจ้านั้นบอกว่าบรรดาผู้ชอบธรรมบรรดาผู้ที่แสวงหาพระองค์และผู้ที่รักษากฎหมายพระบัญญัติของพระองค์อย่างสุดจิตสุดใจและวางใจในการช่วยกู้ของพระเจ้านั้นไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนพระเจ้าจะอยู่กับเขาที่นั่นไม่ว่าจะเป็นสถานที่ห่างไกลแค่ไหนลึกลับแค่ไหน พระเจ้าก็จะอยู่ที่นั่นสำหรับผู้ที่จงรักภักดีต่อพระองค์ครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าใน พระธรรม1 ซามูเอลบทที่ 4ที่เรากำลังศึกษาด้วยกันในช่วงนี้นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าจะเป็นบทเรียนชี้ให้เราทั้งหลายได้มองเห็นว่าพระเจ้าหาใช่เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายจะสามารถปลุกขึ้นมาหรือเรียกใช้หรือนำมาเป็นเหมือนกับแก้วสารพัดนึกตามใจของเรา ตราบใดที่เรา ไม่ได้มีความจริงใจกับพระองค์ตราบใดที่เราไม่ได้มีความสัตย์ซื่อจงรักภักดีต่อพระองค์ไม่ได้ดำเนินชีวิตเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์แล้วหาใช่ว่าพระองค์จะสถิตอยู่ด้วยในสถานการณ์ชีวิตที่เป็นแบบนั้นนะครับซึ่งก็ทำให้ผมคิดถึงเรื่องเล่าติดตลกนิดหน่อยนะครับว่า เมื่อมีคนที่ขับรถนะครับประสบอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตไปได้ไปพบกับพระเจ้านะครับเขาก็เริ่มต้นถามพระเจ้าเลยว่าพระเจ้าทำไมพระองค์ให้ผมเสียชีวิตทำไมพระองค์ต้องให้รถผมประสบอุบัติเหตุเพราะว่าผมก่อนจะขับรถผมอธิษฐานแล้วนะผมเอาไม้กางเขนแขวนที่รถแล้วนะผมให้อาจารย์เจิมรถผมแล้วนะแล้วทำไมผมจึงต้องพบกับอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตด้วยล่ะครับ พระเจ้าตอบเด็กคนนั้นชายหนุ่มคนนั้นว่า ลูกเอ๋ยลูกขับรถเร็วเท่าไหร่ หนุ่มคนนั้นก็บอกพระเจ้าว่ายังไม่เร็วมากเท่าไหร่ครับแค่เหยียบไป ก็ยังไม่ถึง200ดีเท่าไหร่ครับก็ประสบอุบัติเหตุเสียก่อน พระเจ้าจึงตอบชายหนุ่มคนนั้นว่า ลูกเอ๋ยเราลงจากรถของเจ้าตั้งแต่เจ้าเริ่มเหยียบเกินร้อยแล้ว คุณผู้ฟังครับแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเพียงแค่เรื่องเล่ากันเพื่อให้ได้ข้อคิดอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องจริงจังอะไร อย่างไรก็ตามเราสามารถที่จะมีมุมมองจากจุดนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับว่าเป็นจริงอย่างนั้นหรือเปล่าเราดำเนินชีวิตแย่ขนาดนั้นนะเราดำเนินชีวิตไม่เอาฐานคือไม่เอาพระเอาเจ้าทิ้งพระทิ้งเจ้าแล้วเราจะวิงวอนให้พระเจ้าอยู่กับเราแล้วก็ใช้เหมือนกระบวนการบังคับพระเจ้าให้ตามกฎเกณฑ์ว่าเราทำแบบนี้1 2 3 4แล้วพระเจ้าอยู่กับเราแล้วพอมีเหตุอะไรเกิดขึ้นเราก็ถามว่าทำไมพระเจ้าทิ้งทำไมพระเจ้าไม่ช่วยล่ะ คุณผู้ฟังครับภาพนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผม นำมาเพื่อที่จะให้เราได้มองภาพของคนอิสราเอลนะครับในช่วงที่เขาออกไปสู้รบกับคนฟิลิสเตียในรอบนี้ใน1 ซามูเอลบทที่ 4 ตั้งแต่ข้อ 1 จนถึงข้อที่ 11 ที่เราอ่านผ่านไปเมื่อตอนที่แล้วนะครับ รอบแรกเนี่ยพวกเขาไปสู้รบกับคนฟิลิสเตียนะครับเขาพ่ายแพ้แล้วก็ผู้ชายคนอิสราเอลชายหนุ่มที่เป็นทหารทั้งหลายเนี่ยนะครับถูกฆ่าตาย 4,000 คนในสนามรบ และกองทัพที่พ่ายแพ้ก็กลับไปจากสนามรบเข้าไปที่ค่ายของพวกเขา พวกผู้ใหญ่ของคนอิสราเอลก็รู้ว่าพวกเขาพ่ายแพ้เขามีคำถามอย่างนี้ว่าทำไมพระยาเวห์จึงทรงให้เราพ่ายแพ้แก่พวกฟิลิสเตียในวันนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเขาน่าจะรู้แล้วว่าความประพฤติหรือการกระทำพฤติกรรมที่พวกเขาได้กระทำนั้นมีอะไรบ้างที่ขัดต่อพระประสงค์หรือพระบัญชาของพระเจ้าซึ่งในยุคนั้นนะครับเป็นช่วงเวลาของพระพลาเป็นช่วงเวลาที่มีการเข้าเฝ้าพระเจ้าอย่างเข้มงวดอย่างเคร่งครัด เพราะว่าขนาดใครที่ไปแตะหีบแห่งพระสัญญาก็จะต้องเสียชีวิตก็ต้องตายถ้ากระทำอะไรผิดพลาด ปุโรหิตก็ดีมหาปุโรหิตก็ดีนะครับจะต้องกระทำตามขั้นตอนที่พระเจ้าได้วางเอาไว้อย่างเคร่งครัดจึงจะไม่ถูกฆ่าตายนะครับแต่ในที่นี้อาจจะมีขั้นตอนอะไรที่ผิดปกติอยู่แล้วนะครับทำให้บรรดาพวกผู้ใหญ่ของคนอิสราเอลนั้นสามารถที่จะตัดสินใจในการไปยกหีบพันธสัญญาของพระเจ้าได้เลยโดยไม่ต้องปรึกษาหรือให้เป็นหน้าที่ของมหาปุโรหิตแต่อย่างใดนะครับซึ่งพวกเขาตกลงทันทีว่า เอางี้ก็แล้วกันให้เราไปเอาหีบพันธสัญญาของพระยาเวมาจากพระวิหารที่เมืองชิโลเพื่อว่าเมื่อพระองค์เสด็จมาท่ามกลางพวกเราแล้วก็จะทรงช่วยพวกเราให้มีชัยชนะจากมือของศัตรูได้ ซึ่งความเชื่อนี้ความคิดนี้ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดนะครับเขาเชื่อถูกต้องว่าถ้าพระเจ้าสถิตอยู่ท่ามกลางเขาออกสู้รบร่วมกับเขาพวกเขาจะได้รับชัยชนะแน่นอนเหมือนกับบรรพบุรุษของพวกเขาที่เคยต่อสู้มาแล้วนะครับเมื่อหีบแห่งพันธสัญญาอยู่กับท่ามกลางกองทัพของอิสราเอลพวกเขาก็มีชัยชนะเสมอตลอดเวลานี่เป็นภาพที่เราเห็นว่าพวกฟิลิสเตียก็รู้ฤทธิเดชหรือรู้แสนยานุภาพแห่งพระเจ้าของคนอิสราเอลว่าเคยมีชัยชนะมามากมายพร้อมกับคนอิสราเอลที่ได้นมัสการพระองค์แต่จุดนี้เราเห็นต้องมีความผิดพลาดแน่นอนเพราะว่าอะไร เพราะว่าผู้นำพวกผู้ใหญ่ของคนอิสราเอลเป็นคนตัดสินใจคุณผู้ฟังครับเขาตัดสินใจว่าให้เราไปเอาหีบพันธสัญญาของพระเจ้ามาแล้วพวกเขาก็ไปกันก็เอาหีบมาเลยซึ่งตามหลักแล้วถ้าใครไปแตะต้องหีบย้ายเคลื่อนย้ายหีบพันธสัญญาของพระเจ้าเข้าไปโดยพละการถ้าไม่ใช่มหาปุโรหิตในช่วงเวลาจังหวะที่จะเข้าไปในวันที่กำหนดให้ไปถวายเครื่องสักการบูชาในห้องบริสุทธิ์ที่สุดนั้นเนี่ยเขาจะไม่สามารถเข้าไปได้ทุกคนที่ไปที่นอกเหนือจากมหาปุโรหิตก็จะต้องตายนะครับขนาดมหาปุโรหิตถ้าทำพลาดยังตายเลยใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เขายกมาได้เฉยๆนั่นแหละซึ่งก็แสดงว่าพระเจ้าไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วฤทธิ์อำนาจของหีบพันธสัญญาก็คือเป็นหีบธรรมดาอาจจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งเท่านั้นเองอันนี้เป็นความเข้าใจส่วนตัวของผมนะครับเป็นความคิดเห็นก็คือว่าเขาก็ยกมาเป็นสัญลักษณ์เฉยๆแต่พระเจ้าไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วพระเจ้าเสด็จไปจากพวกเขาแล้วพระเจ้าพรากละพวกเขาไปเสียแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าพฤติกรรมอะไรที่เกิดขึ้นซึ่งเราเห็นภาพของพระคัมภีร์ในก่อนหน้านี้ได้อธิบายถึงลักษณะของเอลีในอธิบายถึงบรรดาพวกปุโรหิตที่กระทำความผิดบรรดาผู้ช่วยของปุโรหิตและที่สำคัญก็คือลูกของเอลีลูกของมหาปุโรหิตคือโฮฟนีและฟีเนหัสได้กระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในพระวิหารของพระเจ้านะครับพวกเขาไปนอนกับผู้หญิงที่มาปรนนิบัติที่พระวิหารของพระเจ้าและมีการกำหนดกฎเกณฑ์และมีการเลือกเนื้อส่วนที่คนอิสราเอลนำมาถวายนั้นนะครับก่อนที่จะมีการเผาเขาก็แย่งเอามาก่อนคือทำในสิ่งที่ผิดขั้นตอนผิดธรรมเนียมอย่างมากมายผิดตามที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดเอาไว้ซึ่งแน่นอนอาจจะมีเรื่องอื่นอีกมากมายที่ทำให้คนอิสราเอลนั้นหลงไปเพราะว่าปุโรหิตก็ดีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในพระวิหารของพระเจ้านั้นไม่สัตย์ซื่อและแน่นอนประชากรก็น่าจะมีจิตใจที่ออกห่างจากพระเจ้าด้วยนะครับดังนั้นเขาจึงยกหีบไปพร้อมกับพวกเขาในการสู้รบแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราเห็นนะครับว่าพวกเขาก็พ่ายแพ้ทหารของพวกเขาถูกฆ่าตายตั้ง 30,000 คนแล้วมิหนำซ้ำหีบของพระเจ้าหีบพันธสัญญาของพระเจ้าก็ถูกยึดไป ซึ่งนั่นแสดงถึงความพ่ายแพ้ความสูญสิ้นแม้สิ่งที่เขาหวังไว้ก็ไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้นี่แหละคุณผู้ฟังครับถ้าหากว่าเราดำเนินชีวิตไม่ได้อยู่ในทางของพระเจ้าแล้วเราจะเรียกร้องให้พระเจ้ามาดูแลเรามันจะเป็นไปได้อย่างไรคุณผู้ฟังครับคือสิ่งเหล่านี้เป็นภาพที่เราเห็นคนอิสราเอลเขากระทำกันอย่างนั้นและมีความผิดพลาดเกิดขึ้นและเขาก็ยังมองว่าพระเจ้าน่าจะช่วยเขาทำไมพระเจ้าไม่ช่วยเขาคุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาศึกษากันต่อว่า เหตุการณ์นี้ผลของการที่พวกเขาปฏิเสธพระเจ้าเกิดความผิดพลาดผิดปกติขึ้นในพระวิหารของพระเจ้าในท่ามกลางบรรดาผู้รับใช้ในท่ามกลางบรรดาผู้นำและท่ามกลางคนอิสราเอลนั้นจะเกิดผลเสียหายอะไรติดตามมาบ้างนะครับ พระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันในวันนี้คุณผู้ฟังครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังเลยนะครับจากพระธรรม1ซามูเอลในบทที่4เราจะศึกษากันในข้อที่12เป็นต้นไปจนถึงข้อที่22จนจบบทที่4นะครับ พระธรรม1ซามูเอลบทที่4ข้อ12ถึงข้อ22มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เอลีตาย ผู้ชายเผ่าเบนยามินคนหนึ่งวิ่งไปจากแนวรบมาถึงชิโลในวันเดียวกัน เสื้อผ้าขาดและดินก็อยู่บนศีรษะของเขา เมื่อเขามาถึงนั้นนี่แน่ เอลีนั่งบนที่นั่งข้างถนนคอยเฝ้าอยู่เพราะจิตใจของท่านหวาดกลัวเกี่ยวกับเรื่องหีบของพระเจ้า เมื่อชายคนนั้นเข้ามาในเมืองและบอกข่าวชาวเมืองทั้งสิ้นก็ร้องลั่น เมื่อเอลีได้ยินเสียงร้องดังลั่นเช่นนั้นก็ถามว่า เสียงอึกทึกครึกโครมนี้เป็นเสียงอะไรกัน แล้วชายคนนั้นก็รีบเข้ามาบอกเอลี เอลีมีอายุ98ปี ตาของท่านมัวมองอะไรไม่เห็น ชายคนนั้นบอกเอลีว่า ข้าพเจ้าเป็นคนที่มาจากแนวรบข้าพเจ้าเองหนีมาจากแนวรบวันนี้ เอลีก็ถามว่าลูกเอ๋ยเป็นอย่างไรบ้าง ผู้ส่งข่าวนั้นก็ตอบว่า อิสราเอลหนีต่อหน้าพวกฟิลิสเตียไปแล้ว มีการฆ่าฟันกันมากท่ามกลางประชาชน ยิ่งกว่านั้นบุตรทั้งสองของท่านคือโฮฟนีและฟีเนหัสก็ตาย และหีบของพระเจ้าถูกยึดไปแล้ว เมื่อเขากล่าวถึงหีบของพระเจ้า เอลีก็หงายหลังตกจากที่นั่งที่อยู่ข้างประตูท่านก็คอหักตายเพราะท่านชรามากและตัวก็หนัก ท่านได้วินิจฉัยคนอิสราเอลอยู่40 ปี บุตรสะใภ้ของท่านคือภรรยาของฟีเนหัสมีครรภ์ใกล้คลอดบุตร และเมื่อนางได้ยินข่าวว่าหีบของพระเจ้าถูกยึดไปและพ่อสามีและสามีของนางก็ตายไป นางก็โน้มตัวลงและคลอดบุตรเพราะความเจ็บปวดเกิดขึ้นแก่นาง เมื่อนางกำลังจะตายนั้น พวกผู้หญิงที่เฝ้านางอยู่ได้บอกนางว่า อย่ากลัวเลยเพราะเจ้ามีลูกผู้ชายคนหนึ่ง แต่นางไม่ตอบไม่สนใจ นางให้ชื่อเด็กนั้นว่าอีคาโบดกล่าวว่าพระสิริพรากไปจากอิสราเอลแล้ว เพราะหีบของพระเจ้าถูกยึดไป และเพราะเรื่องพ่อสามีและสามีของนาง และนางกล่าวว่า พระสิริพรากจากอิสราเอลแล้วเพราะหีบของพระเจ้าถูกยึดไป จบพระธรรม1 ซามูเอลบทที่4ข้อ12ถึงข้อ22คุณผู้ฟังครับและผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวันมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า คำพยากรณ์ถึงเอลีในตอนท้ายของบทที่2คงจะเป็นสิ่งที่ทำให้เอลีทุกข์ใจ ในขณะที่เขากำลังนั่งอยู่ข้างถนนเพื่อรอฟังข่าวการสู้รบนั้น เขาอาจจะทักท้วงเมื่อหีบพันธสัญญาถูกนำออกจากชิโลไปสนามรบ เขารู้ว่าการเอาหีบพันธสัญญาไปนำขบวนแห่ราวกับเป็นเครื่องรางนำโชคนั้นไม่ใช่ท่าทีที่เหมาะสมในการปฏิบัติต่อสัญลักษณ์แห่งการประทับอยู่ด้วยของพระเจ้า คำพยากรณ์สำเร็จแล้ว อีคาโบดหลานชายผู้ที่มีชื่อที่น่าเศร้าของเอลีถูกตั้งชื่อนี้ในเวลาฉุกเฉินในเวลาฉุกละหุกนี้ หีบพันธสัญญาถูกยึดไปแล้วจริงๆ พระสิริของพระเจ้าพรากไปจากคนอิสราเอลแล้ว คุณผู้ฟังครับเป็นสิ่งที่น่าคิดเหมือนกันว่าซามูเอลเนี่ยเขากำลังทำอะไรอยู่ในขณะที่เกิดเหตุเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ พระเจ้ายังคงสำแดงพระองค์ต่อซามูเอลผู้ยังไม่มีบทบาทต่อสาธารณะ ในช่วงที่ปราศจากพระเจ้าของประวัติศาสตร์คนอิสราเอลในช่วงนี้ พระเจ้าทรงแยกพระองค์ออกห่างจากผู้นำทางศาสนาและทางทหารกองทัพของอิสราเอล พระองค์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำของโฮฟนีและฟีเนหัส แต่สง่าราศีขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้จากไปไหน ยุคใหม่กำลังใกล้เข้ามาแล้ว แม้ในความตายก็ยังมีสัญลักษณ์แห่งความหวังในทารกแรกเกิดถึงแม้เขาจะเป็นเด็กกำพร้าก็ตาม คุณผู้ฟังครับหลายครั้งเราอาจจะมีความรู้สึกสิ้นหวังกับภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกของเรา ความเป็นผู้นำที่มีคุณภาพต่ำ ความอยุติธรรม ความไม่สัตย์ซื่อและความไม่มั่นคงที่ไม่มีใคร จะหลีกเลี่ยงพ้นได้ แต่เราใช้ชีวิตในความหวังว่าจะยังมียุคใหม่ที่ใกล้เข้ามาคือการเสด็จมาของพระคริสต์ในฐานะกษัตริย์ที่จะมาปกครองเราทั้งหลายในที่สุดด้วยสันติสุขของพระองค์ตลอดไป ขอบคุณพระเจ้านะครับแม้ว่าเราจะยังมองไม่เห็นทางแม้ว่าเราจะทุกข์ใจจนใจแทบจะแตกสลาย จงนิ่งเสียเถิดเพราะสง่าราศีของพระเจ้าฉายแสงอยู่ทุกหนทุกแห่งรอบตัวเราจงอย่าสิ้นหวังเพราะเรามีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ถึงพ่อที่สุดเคารพจากลูกไม่รักดี ลูกที่เคยดื้อเคยหนีไกลบ้านมาแสนนาน ออกมาสู่ลำพังล้มลำพังหลงทางและอ้างว้าง ไม่รู้ว่าที่บ้านเป็นอย่างไร ที่ที่ผมอยู่ตรงนี้มีตึกใหญ่มากมาย มีเงินไม่ว่าไปไหนคนเรียกเพื่อนเรียกนายแต่พอไร้เงินทองมาก็ยังไม่มองเมินหน้าไป ถึงร้องไห้ ไม่มีใครรับฟัง มันสุดคิดถึง คิดถึงพ่อจนจับใจ อยากกลับไป หาพ่อบางได้หรือเปล่า ไม่มีคนไหน รักลูกได้เท่าพ่อเรา ผมมันโง่เง่า ที่เพิ่งเข้าใจ เพิ่งรู้บ้านคือสวรรค์เมื่อจากมาแสนไกล สำนึกได้อย่างทันไหมขอพ่อบอกผมที คนที่ล้มสมสารโลกไม่ต้องการสันดานไม่ค่อยดี พ่อยัง มีความรักให้ผมหรือเปล่า ถึงร้องไห้ ไม่มีใครรับฟัง มันสุดคิดถึง คิดถึงพ่อจนจับใจ อยากกลับไป หาพ่อบ้างได้หรือเปล่า ไม่มีคนไหน รักลูกได้เท่าพ่อเรา ผมมันโง่เง่า ที่เพิ่งเข้าใจ เพิ่งรู้บ้านคือสวรรค์เมื่อจากมาแสนไกล สำนึกได้อย่างทันไหมขอพ่อบอกผมที คนที่ล้มสมสารโลกไม่ต้องการสันดานไม่ค่อยดี พ่อยัง มีความรักให้ผมหรือเปล่า ขอโอกาสให้ลูกคนนี้ กลับไปซบที่อกพ่อ